โอ้ยคืออาบน้ำไปตาซังเท บังดูโอ้ไปตาแพงเถอะเด้โหเอานั่งลงอีกด้วยลูก
เอาลง
นั่งเลย <laughs> แม่ใหญ่กระเตี้ยแต่หดหนาหดตา <laughs> พี่น้องเอ้ยสาวแพงเนี่ยมันนั่งหัวนั่งว่าวแต่หึงแล้วนี่เห็นความหนาหักน้องยาย่าเดี๋ยวมึงดู น้ำขาวตาแล้ว
อ่ะนั่งลง อ่ะเอา แกะบอกอย่าพาแกะนั่งลง
<laughs> ดึงขึ้นกางเกงนะดึงขึ้น
หัวเสยได้ไป
<laughs> โอ้ยสาวแพงจะมาหัวขึ้นวักแห้งพี่น้องเอ้ย นั่งลงยำได้เลยแม่ใหญ่นะเอาน้ำแต่ถอกใส่ตาหลานนะกับปากกับดังนะ โพดดอกเลย ประชาหัวให้หลานพี่น้องสบายดียามแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีก็ลูกสบายดีป้าลุงก่อนไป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 สบายดี
สบายดี
สบายดีป้าลุง
ไปที่ปะลุง
โอ้ยโอ้ย นั่นใช่ใช่ใช่
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง
แม่ใหญ่ก็ได้ร้านร้านนั่งลงยำได้แงนยำได้ผัดเอาน้ำหด พูดได้ออโต้อยู่พู
นั่งลงลูกนั่งลง สบายดีป้าลุงเยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วยเยี่ยมใส่กล้องลูก
สบายดีปะลุง
เยี่ยม
เออ
สบายดีปะลุง
สบายดีป้าลุง
เออ เห็นแนวใดเห็นแนวใดแม่ใหญ่ซาให้อีกดูเห็นแนวใด เอาแงนแม่ใหญ่วะ
เอองั้นงั้น
แงน
เออ
<laughs> แงนยำได้แล้วเอาแต่ข่าวป่าข่าวดัง
กระบกระบเนี่ยนี่กระบอกนะ บบทัว
อาบง่ายแท้เนาะ ซาหัวก็ง่ายง่ายพี่น้อง โอ้ยหน้าหักเด้โคตรยังคือหน้าหักแท้เบิ้ง แก้มนะ ถ้าไปซื้อขนมกับป้าป้าซื้อลูกอมแน่ โอ้ย
เรา
เออมันแห้งเลยบ่ คันนั่นน่ะคืนนี้นอนจนบ่ได้
มีเฮาบ่น่ะ
บ่มีคันหัว
โอ้ยเบิ่งดูผู้ คนหล่อคนงามบัดไปเฮ็ดหยังกับสายยางนะฮะ
เห็นยังสายยางอ่ะ
ไปแหนหยังลูกอันน่ะไปแหนหยัง
อย่าแหนลูกอย่าแหน
<laughs> แหนกินน้ำหูน้ำหัวบ่น่ะน่ะ
โอโต้เอ้ยอย่าแหนกินน้ำลูก
เออเราอ้วนเนาะโตเนาะ
อืม
อึงลึงอยู่ผู้ โอ
โอโต้เอ้ยสิ้
อ้วนเนาะเป็นกระโตแท้
นั่งลงนั่งลง นั่งลง เร็ว เต็มเลยเห็นหมดน่ะ
บอสเบิ่งผู้สาวอาบน้ำบ่บอส
โบ
อ่ะนั่งนั่งเออมานั่งลงนั่งลงเอาลงแล้วเลยนั่งลงนั่งนั่งนั่งเด้อเด้อเออพูดพูด
หื ผู้ผู้ผู้เอ้า หด <laughs> โอ้ย ร้านใจขาดคักๆจะแม่นซาดแม่ใหญ่ เอออยากหายแล้วบัดนี้ สำลักน้ำ
อ่ะนั่งลงนั่งลงลิ้นลิ้นลิ้นจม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 เออได้ไหมดินน้ำดูเออได้มาดินน้ำดู
จะแม่นเอาเข่าสมองร้านเด้ <laughs> มึงดูจะเป็นวักกีกกีก
เออเปลี่ยนหน้าใหม่เปลี่ยนหน้าใหม่
นั่น สำลักน้ำแล
เปลี่ยนห้น้าใหม่เปลี่ยนหน้าใหม่เออเอาเอาหน้าใหม่นี่เอาเร็ว
ว
เอาเร็วเออ
แม่ใหญ่อาบหายเจอน้ำเข่าสมองเข่าคอมึงดูร้านจุดกีกกีก
โอ้ ขี่หัวก็มีบ่ลูก อันน่ะ อันน่ะตั้งเคขาวๆดี ได้โอโตะดิ โตะไปใส่ โอโตะอยู่ โอโตะอยู่ เอิ้นอายมาอาบน้ำน้ำอยู่ฮะ อายอาบน้ำน้ำแน่สิเอิ้นซะเอิ้นอายอาบน้ำน้ำเด้ เอ้เอิ้นอายอาบน้ำน้ำเด้ เอิ้นอายก่อน เอิ้นอาย
ไปบอสเมื่ออาบน้ำเขากะ ไปส่วนอีหละอาบน้ำหุกขี้ไข่ปะ
โอกิไข่เด้อสิอาบน้ำเด้อสิ
อ่า นี่หุกขี้ไข่
โอกิไข่เด้อเอากี่ไข่เด้อเอานอนนอนลงนอนลง
พังพังพังอาสิถามนี่พัง
ทางทางทาง
เศร้ากินแล้วนมน่ะ ฮะ ยังกินอยู่ ป้าจักปีแล้วจักปี
ที่เบิร์ดได้นมนะเนาะ
จักปีแล้ว
สามปีสิ
สามปียังกินนมอยู่ยังบ่ยาอยู่ ยังกินนมผงอยู่บ่ โอ้ก็ได้ว่ากินนมกล่องบ่กินนมผง บอสแล้วกินนมกล่องแล้วได้บอสนั่น
บอกกินเลยอายบ่จะกินหยัง
โตดิ
เดี๋ยวโต โอโต
อือ อาเตอร์นะ
โอโต
ว้าว
โอโตเด้
ว้าว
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 ฮ้อนอันนี้เนาะบ้านเฮาสามมื้อมานี่
สองมือเลย
ว้าว
ฝนสิตกบ่จ้ะ
ตอนนั้นเกี่ยวข้าวหน้าปลาเมายังอากาศดีอยู่พี่น้อง ไปหน้าอันชาวแพงกับนะนี่แหละสองสามมื้อนี่ฮ้อนฮ้อน
ฝนสิตกคือว่าเฮ็ด
อุ้ยฮ้อนจนหัวสิแตกสามเดือนสี่เดือนห้า
ฝนสิตกบ่จักเนาะ
เศร้าแหละสาผมน่ะ ยาแหละสาผมน่ะ ยาแล้วบ่
บอกว่า บอกนอนยาแล้วบ่สิ ยังสิยังว่าในยาสิ
อย่าแก้นะ ว่าอย่าแก้แก้แล้วเสือนะแก้แล้ว
เบิ่งสิแกะเสือ แกะบ่ได้บ่ลูกบ่
ดึงขึ้นส่งนะ
เอ๊บเอ๊บ
<laughs> โอ้ย
โอ้ย
ใจขาดอะคักยา
ส่งนี่บ่แก่นะลูกส่งบ่แก่อ้ายอ้ายไปเลย
อืมอายป้าเด้อนี่นี่นี่
อ้ายป้าบ่แก่ส่งลงชุกนั่งลงเออเบิ่งแม่สิหุกหลังให้เด้อ
อืม
ให้หุกหลังให้เด้อ อ้าวสาผม อืมอืมเออถอกเองโอ้อาบเองก็เป็นผู้
<laughs> ส่งกันน้ำถือเพราะว่าอยากลุดบ่อย่า
อ้าวอาบเอง จิบูบ่ เบิ่งแม่จะเอาจิบู
มาสิเอาจิโบเอง
เออแม่จะเอาหายบีบหายนี่อ่ะ อ้าวอ้าวเอง
สิเอาซีบูเอง
อ่ะสู้สู้นี่สู้นี่สู้น้ำมันโตนี่เออสู้โอ้ สู้สู้สู้ สู้งามงามเออ
ชูอาบน้ำสิ
มาจังหอมสู้สู้หอมหอมหอม สู้ เอิดเอิด
โอ้ยายอาบน้ำให้หลานน่ะหักเด้โอ้
โอ้
อาบแน่นี่คู่มือไว้เพิ่นน่ะ
อ่านนี่นี่เลยหาย
คู่มือน่ะอาบแบบนี้
แบบนี้แหละ
เออนึกว่าอาบอยู่ในเฮือน
อาบอยู่ห้องน้ำแต่กับคู่มือน่ะ
อาบอยู่ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ว่ามันมือนี่คือได้ออกออกมาอาบอยู่นอก
ยัว
อยู่อะ
อยากบ่อยากซาผม
เออ
บ่อยากซาผมก็เลยยัวออกมา
เออ
เอาอีก
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอลูกพอ ไอ้ไอ้มาอาบน้ำซะเอิ้นไอ้ซะ
แม่
บายบายสิ
แม่สบาย
มาอ่ะ
มาแอบ
ห้องอ้ายดูมาอาบน้ำเด้อสิ
บายบาย อ้ายสิมาอาบอยู่เฮือนก่อน
มาอาบน้ำเด้อสิ
ไปบอดเมื่อเฮากะ
มาอาบเด้อ
ผู้ บักเมกากับมานำล่ะผู้
พูดพูดพูดสบายดีไปลุงก่อนสบายดีไปลุงสิ
สบายดีไปอุ้ม
สบายดีไปลุงอ่ะบายดีก่อนงามๆ
เออ สบายด
สบายีดีจ้ะ
สบายดีงามๆบายบายก่อนบายบายก่อนบายบายก่อน
บายบายเด้อ บายบาย
บายบายไปก่อน
บายบาย
สองมือสองมือ บายบาย เออบายบายเดี๋ยวบายบาย โอ้ตัวเมื่อแล้วบ่
ไป